ยาย
นี่ไงมาแล้วนี่
สวัสดีท่านผู้ติดตามแฟนเพจข่าวสดออนไลน์ทุกท่านนะครับขณะนี้ ข่าวสดออนไลน์เรากำลังรอมาสัมภาษณ์นะครับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหลังเจ้าตัวได้โพสต์ ข้อความบนเพจ Facebook นะครับถึง คนในวงการบันเทิงท่านหนึ่งนะครับที่ได้ตบหน้านักแสดงช่องมากสีนะครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับภายหลังมี ขออภัยนะครับภายหลังผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยได้ชวนคนที่บาดเจ็บนะครับไปกินปูแต่ว่า เจ้าตัวไม่ยอมไปกินปูด้วยก็เลยกลายเป็นเหตุ ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างเรามาติดตามกับ ตัวทนายตั้มกันตอนนี้นะฮะ
เอาย่างเอาย่าง เดี๋ยวนะรอกล้องทีวีก่อน ค่ะพี่ตั้มคะเบื้องต้นเห็นเป็นโพสต์ประเด็นร้อนใครทำอะไรทำร้ายร่างกายกันที่ประเทศเกาหลีเลยเหรอคะ
ครับก็มีน้องนักแสดงหน้าใหม่คนหนึ่งนะครับเขาก็ทักเข้ามาใน IG นะครับว่าเนี่ยเขาถูกนักแสดงรุ่นใหญ่คนหนึ่งนะครับทำร้ายแล้วก็ถามว่าสามารถดำเนินคดีที่เกาหลีได้ไหมหรือสามารถดำเนินคดีที่ไทยได้ไหมนะครับก็ถามรายละเอียดเขาเนี่ยแหละว่า เกิดเหตุอะไรยังไงน้องเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเนี่ย ได้มีการรู้จักกับดาราคนนี้นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงนะครับเขารับจ็อบในการพาคนไปอัพหน้าที่เกาหลีนะครับแล้วปรากฏว่าผู้จัดการของเขาเนี่ยสนิทกับทางดาราคนนี้นะครับเขาก็ ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันหลายวันแล้วแหละนะครับทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ไปเดินซื้อของกันในห้างอยู่แล้วปรากฏว่าทางดารารุ่นใหญ่คนนี้นะครับเขาอยากกินห่อหมกเอ้ยไม่ใช่ครับเขาอยากกินปูเขาอยากกินปูนะครับปรากฏว่า พอ น้องคนนี้เขามี หนังที่เขากำลังออนอยู่พอดีเขาก็เลยไม่สะดวกเขาก็เลยไม่ขอไปด้วยนะครับปรากฏว่า ดารารุ่นใหญ่คนนี้เขาก็ฟิลขาดเขาก็มีการตบน้องเลยนะครับพอตบน้องเสร็จเนี่ยน้องเขาก็เลยแบบ อยู่ด้วยกันนะครับเขาเกรงใจด้วยนะครับเขาก็แบบว่า ส่งข้อความไปบอกทางคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเกรงใจแล้วนะครับถ้าดำเนินการอะไรได้ก็ดำเนินการเลยนะก็เลยเป็นต้นเหตุว่าวันนี้เนี่ยพอเขามาปรึกษาเสร็จเมื่อเช้านะครับ ก็เลยบอกว่าให้เขาเนี่ยไป แจ้งความที่เกาหลีนะครับแล้วก็เก็บหลักฐานทุกอย่างไว้นะครับแล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่าคดีจะเกิดนอกราชอาณาจักรนะครับแต่ก็สามารถดำเนินคดีในประเทศไทยได้นะครับเพราะว่าเป็นความผิดฐานทำลายร่างกายนะครับเรื่องนี้อัยการสูงสุดก็จะเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการฟ้องคดีนะครับ
ในบริบทการตบนี่คือตบแบบทีเล่นทีจริงหรือว่ายังไไงครับ
ตบแรงครับน้องบอกว่าตบแรงมากเลยครับตบที่หน้าที่หัวตรงนี้ครับ
กี่ทีครับพี่
ตบทีหนึ่งนะครับมีตบที่ตัวอยู่หลายที่แต่ว่าตบหน้าทีหนึ่งตอนกำลังจะออกจากห้างนะครับ
แล้วตอนนั้น
คือมันเป็นลักษณะที่พอน้องเขาปฏิเสธปุ๊บแล้วก็ตบเลยหรือแบบว่าเอ้ยไปด้วยหรือมีการยื้อกันอยู่
ไม่ครับตอนที่ปฏิเสธเนี่ยแค่ตบตรงนี้นะครับแล้วเขาอยู่ๆเขาไปโมโหอะไรเดี๋ยวต้องให้น้องกลับมาไทยให้น้องเล่าให้ฟังเพราะว่าได้มีการคุยแล้วก็ตอบโต้กันแล้วเขาก็มีการตบหน้าระยะห่างกันไม่กี่วินาทีหรอกครับ
ตบหน้านี่น้องทำศัลยกรรมมาหรือยังคะหรือ
ยังครับตอนนั้นยังไม่ได้ทำครับ
แล้วพวกผู้จัดการคนอื่นๆว่าไงบ้างฮะ
ก็ผมไม่ได้ถามในส่วนผู้จัดการนะครับแต่ว่าทราบว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ไม่พอใจเพราะว่าน้องเพิ่งอายุ20กว่าๆนะครับแล้วก็ที่บ้านก็ไม่เคยทำแบบนี้กับลูกเขานะครับเขาก็ไม่พอใจว่าเป็นใครมาจากไหนเพราะว่าไม่ได้สนิทอะไรกัน
อืม
นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆก็คือน้องเนี่ยเป็นลูกค้าด้วยซ้ำ
ครับ
ผมถามว่าน้องเนี่ยไปเนี่ยเราได้สปอนเซอร์หรือเปล่าหรือว่าเขาไปออกค่าใช้จ่ายให้เราหรือเปล่าน้องบอกเปล่าเลยครับผมจ่ายเงินไปเอง200,000 กว่าบาทนะครับเพื่อที่ไปทำนะแล้วตัวดาราคนนี้เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการที่พาน้องไปนะครับ
น้องไปกับดาราคนนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ตอน
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
ค่ะแล้วดาราคนนี้ค่ะเขาตอนนี้เขารู้ตัวหรือยังคะว่าน้องผู้ชายดำเนินคดีกับเขาแล้วเขาพูดอะไรยังไงไหมคะ
เขารู้ว่าเป็นข่าวแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้มีการ หลังจากที่ผมได้มีการโพสต์ไปนะครับทางดาราคนนี้ได้มีการโทรไปหาผู้จัดการของน้องเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเขามีการบล็อกไลน์แล้วก็บล็อกเบอร์ของดาราคนนี้เพราะเขาไม่อยากจะยุ่งด้วยนะครับแล้วก็ย้ายโรงแรมเปลี่ยนเที่ยวบินก็คือไม่อยากจะเจออีกแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าดาราคนนี้เนี่ยพอติดต่อน้องไม่ได้เนี่ยเขาก็ได้มีการติดต่อไปที่ผู้จัดการของน้อง นะครับพอติดต่อไปที่ผู้จัดการของน้องเนี่ยก็ได้มีการเหมือนกับว่าทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ในเมืองไทยอย่างเงี้ยมีการไปตำหนิน้องอีกนะครับน้องเขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยผมไม่เกรงใจแล้วพี่ดำเนินการถึงที่สุดไปเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยน้องจะแถลงข่าว
อืม
นะครับน่าจะประมาณสักอีกประมาณสัก4 วัน
ห้างที่ว่านี่คือห้างไหนครับในเกาหลีอะครับ
ห้างเหรอครับ
พอจะระบุได้ไหม
อย่าไประบุดีกว่านะครับแบบว่าเป็นห้างที่เกาหลีครับ
อืม
ทนายคะเขาไปในกลุ่มเดียวกันพร้อมกันใช่ไหมคะ
แต่ใน
ไป น่าจะไปคนละไฟท์นะครับแต่ว่าก็ไปกับของเนี่ยแหละครับของดารา
แล้วสรุปดารารุ่นใหญ่นะก็คือลงรูปที่กินปูคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาชวนกันไปกินปูครับ
มีใช่ไหมคะ
ก็เป็นปูรูปนั้นแหละใช่ไหม
ค่ะ
ก็นั่นแหละวันนั้นแหละครับ
อ๋อ
วันนั้นแหละครับ
แสดงว่า 4 วัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างคือมีคนอื่นรู้เห็นด้วยไหมครับทนายตั้ม
มีครับเขาบอกว่ามีคนไทยเห็นตั้งเยอะครับแล้วน้องเขาอาย
ในส่วนของตำรวจเกาหลีเขาดำเนินการอะไรยังไงบ้างอะคะเบื้องต้น
เก็บหลักฐานแล้วครับตอนนี้เขาก็เข้ามาเก็บหลักฐานนะครับว่าคงจะมาสอบคนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นพนักงานของห้าง นะครับแล้วก็ คิดว่านะครับที่ทางน้องเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าทางเกาหลีเขาเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับมีการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะครับ
ทนายคะในฝ่ายของเมืองไทยนี่เราตั้งข้อหาอะไรได้บ้างจากดูจากพฤติกรรมอะค่ะ
ทำร้ายร่างกายครับมาตรา 55นะครับทำให้ได้รับอันตรายแก่กายนะครับ
ทำไมดารารุ่นใหญ่คนนี้เขาถึงเลือกทำเพราะว่าเหมือนเขาอายุก็เยอะแล้วก็คือเหมือนไปเป็นหมู่คณะคืออารมณ์แปรปรวนเหรอคะหรืออะไรหรือ
คือหลังจากวันนี้ที่ผมโพสต์ไปนะครับก็มีคนเดากันมากมายเลยว่าคือใครคือใครนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็มีดาราอยู่ท่านหนึ่งที่สนิทกับดาราคนเนี้ย
อืม
นะครับเขาก็ได้มีการ บอกเขาบอกว่าเขารู้เลยว่าใครเนี่ยคนที่โดนตบคือใครคือเขาเดาถูกแล้วแหละว่าใครที่ตบนะครับแล้วเขาก็เดาว่าเป็นคนขับรถใช่ไหม ผมก็บอกเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นดาราน้องใหม่เลยที่กำลังออนหนังอยู่ตอนนี้นะครับเขาก็บอกว่าอ้าวตายแล้วเหตุการณ์แบบนี้นะครับเคยเกิดขึ้นกับคนขับรถเขาแล้วด้วยอันนี้ต้องไปตามสืบกันแล้วแหละว่าจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงเพราะว่าอันนี้ผมได้รับการบอกเล่ามาอีกทีนึง
มีประวัติมาแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับเขาเล่าว่าเคยทำแบบนี้กับคนขับรถมาเขายังเข้าใจว่าคนขับรถเนี่ยมาร้องผมบอกไม่ใช่
หลังจากที่ตั้มโพสต์รูปภาพลงไปดาราท่านนั้นมีติดต่อมาคุยทางเบื้องหลัง
ไม่มีครับผมไม่มีคอนแทคแล้วก็ไม่รู้จักกับเขา
สำหรับดาราน้องใหม่ก็คืออยากให้ดำเนินคดีถึงขั้นไหน
ก็เขาบอกว่าคือดำเนินคดีถึงที่สุดเลยครับดำเนินคดีอะไรได้ก็ดำเนินคดีไปผมก็เลยบอกว่าให้แจ้งความที่เกาหลีก่อนนะครับแล้วถ้าเกาหลีดำเนินการอะไรสมมุติว่าเกาหลีได้มีการลงโทษทันก่อนที่กลับไทยเนี่ยเราก็ไม่สามารถดำเนินคดีที่ไทยได้แล้วเพราะว่าการกระทำความผิดแค่หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็ต้องรับโทษแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขากลับไทยมาก่อนโดยที่ยังไม่รับโทษเราก็มาดำเนินคดีที่ไทยต่อได้
ได้มีการถามเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือมีปมในใจกันก่อนไหมทำไมถึงตบกันอย่างนี้เลยนะ
ถามครับผมถามละเอียดเวลาผมคุยกับลูกความนะครับ
อ่าอ่า
ก็ถามว่ามันมีทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหมเขาบอกไม่อะแต่ว่าผมอะน้องนี่คำพูดเขานะครับผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเหมือนกับว่ามาต้องไปดูแลเขาทั้งที่ผมมาเป็นลูกค้าต้องมาถ่ายรูปให้ถ่ายรูปก็ถ่ายนานต้องเอาใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับเขาก็แบบว่าบ่นให้ฟังนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะต้องมาอย่างนี้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็คือเขาต้องการมาทำหน้ามาทำตาไม่ได้ต้องการที่จะมาดูแลใครนะครับ
ดารารุ่นใหญ่คนนี้ คิดอะไรกับดารารุ่นน้องคนนี้ไหมฮะ
ผมได้สอบถามเหมือนกันนะครับว่า เราถามจริงนะเนี่ยเรามีอะไรกันหรือเปล่าหรืออะไรกันยังไงเนี่ยเพราะไม่ครับยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรนอนก็นอนคนละห้องกันแล้วก็ไม่ได้สนิทด้วยเพิ่งจะมาสนิทก็ตอนที่มาที่เนี่ยแหละนะครับ
คือเขาเรียกอะไรดารารุ่นใหญ่คนนี้คือเขาเหมือนชอบกลางเหรอคะหรือมีแบบทำตัว
เห็นว่าโดนแบนด้วย
พฤติกรรมของเขาที่ผมไปเช็คดูนะครับเขาก็เคยมีเอา IG ไปด่าอะไรคำไม่สุภาพนะครับแล้วก็มีเคยโดนชาวเน็ตแบนนะครับอันนี้ที่ผมไปเปิดค้นดู
ค่ะเมื่อกี้ตั้มออกมาเปิดเผยขนาดนี้หลายคนรู้กังวลไหมคะว่าเขาจะฟ้องกลับอ่ะ
ไม่กังวลครับไม่กังวลเลยเพราะว่าที่เราไปพูดเนี่ยเราพูดในฐานะตัวแทนของลูกความเรานะครับแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงเราไม่ได้ไปใส่ร้ายเขาหรือว่าถ้าเกิดเขา เนี่ยเห็นข่าวเนี่ยว่าผมมาออกให้สัมภาษณ์นะครับไม่จริงยังไงเนี่ยให้ออกมาพูดเลยว่าไม่ได้ตบ
อืม
นะครับออกมาสวนเลยนะครับไม่ผมได้รับข้อเท็จจริงมาอย่างนี้ผมก็มาบอกกับทุกคนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
สำหรับหลักฐานนะครับทนายตั้ ตอนนี้มีอะไรไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็น้องเขาก็เล่าให้ฟังกันแหละนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงอันอื่นขออุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอเขามาแถลงอีกทีนึงก่อนว่ายังไงผมอยากฟังเขาก่อน
สภาพจิตใจน้องเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น้องเขาไม่เคย เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเขาก็จิตใจย่ำแย่แหละนะครับเพราะน้องเขาอย่างที่บอกว่าอายุ20กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
มีอะไรอยากฝากไปถึงดารารุ่นใหญ่ที่ไปกินปูบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ไปกินปูคนเดียวจริงๆเราก็ไปกินกันได้นะครับเราก็บางทีเนี่ยผมไปกินข้าวของคนเดียวผมก็ไปนะครับก็อย่าไปโมโหเวลาชวนเพื่อนเราเขาไม่ไปหรืออะไรนะครับแล้วก็ขอให้ขายห่อหมกดีๆแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้ม
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ทนายตั้มนะครับก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่โพสต์ Facebook ระบุว่ามี ดารารุ่นใหญ่ท่านหนึ่งนะครับได้ตบหน้านักแสดงชายรุ่นใหม่นะครับที่ห้างกลางเกาหลีใต้นะครับซึ่งเหตุสืบเนื่องมาจากความไม่พอใจนะครับที่ดาราคนนี้ไปชวนน้องนักแสดงหน้าใหม่เนี่ยแล้วเขาไม่ยอมไปกินปูด้วยกันนะครับ โดยทนายตั้มก็ระบุนะครับว่า เริ่มต้นเดิมทีนะครับตัว บุคคลที่ชวนนักแสดงชายคนนี้ไปทานปูด้วยนั้นเป็นผู้ที่ เรียกว่าเป็นนายหน้าในการหาคนไปศัลยกรรมตกแต่งใบหน้านะครับที่เกาหลีใต้โดยจะมีค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้าด้วยนะครับซึ่งนักแสดงชายที่ถูกกระทำเนี่ยก็ จ่ายเงินเองเพื่อไปอัพหน้าที่เกาหลีเป็นเงินกว่า 200,000 กว่าบาทนะครับแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับเมื่อนักแสดงชายคนนี้ปฏิเสธการไปรับประทานปูกับ นักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็แต่หลังเกิดเรื่องมาตอนนี้ทางตำรวจเกาหลีใต้ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมสอบปากคำ พนักงานห้างที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็ยังระบุด้วยนะครับว่าใน ห้างขณะเกิดเหตุตอนนั้นก็มีคนไทยอยู่ด้วยนะครับทำให้นักแสดงชายท่านนี้นี่ได้รับความอับอายเป็นอย่างมากซึ่งแม้ว่าความผิดจะเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับกรณีนี้สามารถดำเนินคดีได้ในประเทศไทยเช่นกันโดยทนายตั้มนะครับบอกว่าที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องต่อจากนี้นะครับภายหลังจากที่นักแสดงชายท่านนี้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยภายในไม่เกิน4วันนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการแถลงข่าวด้วย แล้วก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ในข้อหาที่สามารถเอาผิดได้นะครับก็เป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา375นะครับตรงส่วนนี้ นะครับท่านผู้ชม
น้อง เพราะว่า ก็อยากให้ออกจาก
ครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของดาราปริศนาที่ทำร้ายร่างกาย ดาราอีกท่านหนึ่งที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรมาติดตามกับข่าวสดออนไลน์กันอีกครั้งนะครับขอบคุณและสวัสดี